สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมกิตตินิสสันแต่งซิ่งนะครับผมวันนี้ก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมเจ้าคันนี้เลยครับ 4 ประตู Pro 2X นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับ 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบนั่นเองนะครับผม เรามารู้จักออปชันด้านหน้าของรถคันนี้ก่อนเลยนะครับผมว่ามีออปชันอะไรให้คุณลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยกระจังหน้าครับผมจะเป็นแบบใหม่นะครับ จะเป็นแบบ interlock สีดำนะครับผมกว้างและใหญ่มากๆ ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องยนต์ได้ดีมากๆนะครับผมโลโก้ของรุ่น Pro 2X แล้วก็ Pro 4X ครับจะเป็น สีดำนะครับ จะมี คำว่านิสสันครับสีแดงอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับผม เช่นเดียวกันตัดกับสีแดงนะครับทำให้ ความรู้สึกที่หล่อแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ไฟครับผมไฟด้านหน้าก็จะดีไซน์มาใหม่ครับ จะเป็นแบบ LED projector นะครับ ด้านละ 4 ดวงเลยก็ว่าได้นะครับผมให้แสงสว่างที่เพิ่มขึ้นอีก 38% นั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime นะผมที่สวยงามมากๆนะครับ ผมจะเป็นเส้นรูปตัว C นะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆของ Pro 2X นั่นเองนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าครับจะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับผม ครับเรามาดูออปชันด้านข้างกันบ้างนะครับผม คันนี้ก็คือล้อแม็กครับจะเป็นสีดำครับแต่งมาจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับผมมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับไซส์อยู่ที่ 255/65 R17 นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้นิสสันสีแดงอยู่ตรงกลางเช่นเดียวกันนะครับถัดขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็จะมีคิ้วล้อครับแต่งติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันไซส์ 3 นิ้วนะครับตัดกับสีแดงทำให้หล่อดุมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างครับก็จะบานใหญ่นะครับเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีไฟ LED ซึ่งเป็นไฟเลี้ยวครับสวยงามมากๆครับเท่านั้นยังไม่พอครับมาพร้อมกับกล้องมองข้างครับที่อยู่ด้านนี้เลยนะครับผม ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นราวหลังคาครับสีดำเช่นเดียวกันนะครับผม เสริมความหล่อเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ มือจับครับด้านข้างครับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันครับ กุญแจเราจะเป็นแบบ smart key นะครับผมกุญแจอยู่กับเราระยะ 80 เซนนะครับคุณลูกค้าสามารถกดปุ่มที่มือจับครับเข้าไปในตัวรถได้เลยนั่นเองนะผมกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Immobilizer ด้วยนะครับ ขยับลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับก็จะมีบันไดข้างมาให้คุณลูกค้าด้วยเช่นกันครับสีดำเช่นเดียวกัน แข็งแกร่งและก็ดูดีมากๆนะครับผมช่วยให้คุณลูกค้าก้าวขึ้นรถได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ด้านท้ายนะครับผมก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Pro 2X ชัดเจนเลยนะครับผม ตรงนี้เลยครับ ด้านหลังนะครับผม ไฟท้ายก็จะดีไซน์มาใหม่ครับดวงใหญ่มากๆผม มากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็จะมีสปอยเลอร์นะครับผมมาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับเพิ่มเติมความหล่อแล้วก็ทำให้รถยึดเกาะถนนดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีกล้องมองหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยจะเป็นแบบ Dynamic Guideline นะครับผมคือปรับองศาตามพวงมาลัยของลูกค้าเลยก็ว่าได้ด้านหลังครับก็จะมีโลโก้ครับสีดำตัดกับสีแดงเช่นเดียวกันครับขยับลงมาอีกนิดนึงครับกันชนหลังนะครับก็จะเป็นแบบ two step นะครับผมทำให้คุณลูกค้าขึ้นไปในกระบะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็กันชนหลังครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับรถคันนี้สีเทาก็จะเป็นสีเทาถ้ารถสีแดงก็จะเป็นสีแดงนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยให้คุณลูกค้าครับ4จุดเลยนะครับผม นะครับ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับภายในกระบะนะครับ ก็จะมีรางเลื่อนนะครับสำหรับยึดของได้เลยนะครับมีเฉพาะในรุ่น Pro 2X แล้วก็ Pro 4X นะครับตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ ไฮไลท์จุดที่2ครับ ฝาท้ายกระบะครับเบามากๆครับจะมีแบบ ช่วยผ่อนแรงให้คุณลูกค้าที่เป็นคุณสุภาพสตรีครับสามารถยกปิดได้ง่ายๆมากๆเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผม ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในตัวรถคันนี้นะครับผมว่าจะมีออปชันอะไรมาให้กับคุณลูกค้านะครับผม เบาะหนังครับจะดีไซน์เป็นแบบใหม่ครับจะเป็นแบบสีดำนะครับผม เดินด้ายจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัดกับสีขาวทำให้ความรู้สึกที่สปอร์ตมากๆนะครับผมแล้วก็การทำความสะอาดนี้ก็จะง่ายมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นสีดำภายในรถนั่นเองนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับก็จะมีที่วางแก้วให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ2จุดนะครับด้านหลังนะครับ เอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งครับของนิสสันไม่ว่าจะเป็นรุ่นนาวาร่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคปหรือ4ประตูก็จะมีแอร์ตอนหลังให้คุณลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ ครับ เรามาทราบออปชันภายในตรงผู้ขับขี่นะครับผมเริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะครับผมพวงมาลัยก็จะดีไซน์เป็นแบบใหม่นะครับจะเป็นหนังแท้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าจับแล้ว กระชับมือมากๆนะครับผมจะง่ายต่อการ control ได้ดีมากๆเลยนะครับผมพวงมาลัยนี้จะจับปรับจูนค่ามาใหม่นะครับผมก็จะเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับผมคุณลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยครับก็จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Cruise Control ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ฟังก์ชันนี้คุณลูกค้าสามารถใช้ได้ที่ความเร็ว 70 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับผมหน้าจอแสดงผลครับจะดีไซน์มาแบบใหม่ครับจะเป็นหน้าจออัจฉริยะไซส์ 7 นิ้วนะครับผมคุณลูกค้าสามารถดูอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยแล้วก็ตั้งทริปต่างๆได้นะครับหรือตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผม ขยับมาอีกนิดนึงครับ เราก็จะมี push start ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ กุญแจอยู่กับคุณลูกค้าระยะ 80 เซนติเมตร คุณลูกค้าสามารถกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะครับผม ขยับมาอีกนิดนึงครับ ก็จะมีหน้าจอครับ Nissan Connect ไซส์ 8 นิ้วให้คุณลูกค้าครับ จะเป็นแบบ touch screen นะครับ ลื่นมากๆเลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังเชื่อมต่อบลูทูธให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ ครับหน้าจอจะลื่นมากเลย แล้วก็หน้าจอแสดงผลกล้องรอบคันครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดูด้านหน้าได้แล้วก็รอบคันได้นะครับผม แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นด้านข้างครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับทำให้คุณลูกค้าเวลาจอดเทียบฟุตบาทเนี่ยครับ ก็จะง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แอร์ครับผมจะเป็นแบบ Dual Zone นะครับ จะแยกอิสระซ้ายขวาคุณลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการเลยก็ว่าได้นะครับ ด้านล่างครับก็จะมีปุ่ม Parking ให้กับคุณลูกค้าด้วย เวลาคุณลูกค้าขับรถเข้าซองเงี้ยครับผม เราจะทราบว่าห่างจากวัตถุไกลหรือใกล้หรือกับอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย ก็จะมีเสียงเตือนให้กับคุณลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ เกียร์ครับก็จะเป็นออโต้7 speed นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เป็น manual ให้กับคุณลูกค้าด้วยครับ ขยับมาอีกนิดนึงครับ ก็จะมีที่วางแก้วครับ ตรงกลางให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ 2 จุด คุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ USB นะครับ ได้ที่ตรงนี้ครับ 1 จุด แล้วก็ในคอนโซลตรงกลางอีก 1 จุดนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอครับ รุ่น Pro 2X ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับออปชั่นความปลอดภัยนะครับ มากมายเลยนะครับอาทิเช่นนะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับผม ระบบช่วยเบรกอัจฉริยะนะครับ ระบบเตือนเมื่อผู้ขับขี่เมื่อยล้าจากการขับขี่นะครับ หรือเพิ่มเติมก็จะเป็นระบบกันไหลเวลาคุณลูกค้าขึ้นทางลาดชันนะครับผม เดี๋ยวเราไปทราบราคาค่าตัวแล้วก็โปรโมชั่นด้านหน้าอีกทีนะครับ ว่าจะมีโปรอะไรมาฝากคุณลูกค้านะครับ เชิญตามผมมาด้านนี้เลยครับ ครับผมราคาค่าตัวเจ้า Pro 2X นะครับจะอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ รุ่น Pro 2X แล้วก็ Pro 4X นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 สีนะครับผมจะมีสีเทาครับ ซึ่งเป็น limited เลยจะมีแค่ในรุ่น Pro 2X แล้ว Pro 4X นะครับ สีแดง สีดำแล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับผม ครับรุ่น Pro 2X แล้วก็ Pro 4X นะครับจะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสีดำราวหลังคาสีดำมือจับสีดำนะครับผมแล้วก็จะมีคิ้วล้อสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ มีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเลือกหลากหลายมากเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับ ภายในเดือนกุมภาแล้วก็มีนานี้นะครับ จะอยู่ที่ 0.99% หรือคุณลูกค้าจะเลือกดาวน์ต่ำก็ได้จะดาวน์เริ่มต้นที่ 69,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือคุณลูกค้ามีเงินดาวน์เยอะอยากจะผ่อนสบายก็ได้นะครับ เรามีให้คุณลูกค้าเลือก โปรแบบหลายแบบมากๆเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจครับ ก็ติดต่อเข้ามาหากิตติได้นะครับ ที่เบอร์ 061-956-3444 นะครับ หรือจะ inbox เข้ามาก็ได้นะครับ เดี๋ยวกิตติจะแขวนลิงก์ไลน์แล้วก็ลิงก์ inbox ใต้คลิปนี้นะครับผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิตติด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิตตินะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Kick.